ยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ รัฐบาลเดินหน้าลุยแก้ปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผนึกกำลังทหารผู้นำศาสนาชุมชน ร่วมมือกันคาดปีหน้าขยายผลครบทุกตำบล นางสาวรัชดาธนาดิเรกกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาติดตามการดำเนินงานแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอดเน้นย้ำความสำคัญการมีส่วนร่วมของชุมชนที่จะทำให้การแก้ปัญหาสำเร็จอย่างยั่งยืนพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 รายงานว่าตั้งแต่ปี 2563 กองทัพภาคที่ 4 ได้เริ่มดำเนินโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดโดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลางที่ตำบลมะนะยง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เป็นตำบลต้นแบบซึ่งสามารถขยายผล มีตำบลเข้าร่วมโครงการและดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรม 38 ตำบลนำร่อง ซึ่งปีหน้าจะทำการขยายผลให้ครบทั้ง 290 ตำบล ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัด songkhla
นางสาวรัชดากล่าวว่าผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของโครงการประกอบด้วย 5 ขั้นตอน คือการค้นหาเชิงรุก ใช้กำลังในการลาดตระเวนพื้นที่มั่วสุม ตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนเส้นทางสายหลักสายรอง ให้ผู้ปกครองนำบุตรหลานมารายงานตัวกับผู้นำชุมชน เพื่อเข้าร่วมโครงการด้วยความสมัครใจ การคัดแยกและการคัดกรองเชิงรุกส่งเข้าบำบัดตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขอย่างน้อย 4 เดือน ติดตามผลการบ่มเพาะนิสัยใหม่ มีคณะกรรมการโครงการเป็นผู้ทำหน้าที่สอดส่องดูแลพฤติกรรม และสร้างอาชีพหลังได้รับการบำบัด เพื่อสร้างความมั่นคงเรื่องรายได้ ให้แก่ตนเองและครอบครัว ซึ่งนายกรัฐมนตรีพอใจกับการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยืนยันทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายความมั่นคง ข้าราชการในตำบล ผู้นำศาสนาและผู้ปกครองต้องช่วยกันซึ่งรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อให้มีโครงการนี้ครบ 290 ตำบล ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อนำไปสู่การลดจำนวนผู้ติดยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม